รู้แล้วเข้าใจได้ พระเอกสุดฮอต เปิดสาเหตุเลือกรับงานละคร งานแน่นงานปังมากๆ ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงสำหรับนน กรภัทร์ เกิดพันธุ์ เราจะเห็นผลงานมากมายหลายด้านของเขา แต่ละงานก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินต้านมาตลอด และล่าสุดหนุ่มนนท์ได้เปิดใจผ่านสื่อถึงเรื่องการทำงานที่อีเวนต์มา แต่ละครต่อจากนี้อาจจะต้องเลือกนิดนึง โดยล่าสุดหนุ่มนนท์ได้เปิดใจผ่านสื่อถึงเรื่องการทำงานบอกว่าอีเวนต์อะเข้าเถอะ แต่ละครมินิอาจจะเลือกเยอะนิดนึง หมายถึงว่าเลือกที่อยากเล่นจริงๆ ตั้งแต่เราเข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาเราไม่ได้หยุดเลย หมายถึงว่าพี่จะเห็นหน้าผมทุกปี จบเรื่องนี้ถ่ายต่อไปเรื่อยๆ พอเยอะมากๆ แน่นมากๆ ก็พักรีชาร์จบ้าง มีเรื่องต่อไปเราตั้งใจจริงๆ มันจะได้ดีที่สุด เราไม่อยากรับสองเรื่องพร้อมกัน เพราะบางทีมีปัญหาหลายอย่าง